จ้าแม่ค่ะซื้อฟักทองมาฝากคุณยายน้อยนะคะ พี่น้อง เอาตะแคพี่บ่แม่ จ้า แม่บอกว่าเอาตะแคอยู่พี่ เอาตะแคได้ก็ได้ บรรยากาศดีดีเฮือนเพิ่นก็ได้เนาะเฮือนมาดามคือบรรยากาศดีแท้ ไปนั่งถามแม่น้อยอยู่พี่ดอกพี่น้อง อ่ะเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะคะท่านผู้ชม แม่น้อยเก่งๆแม่กับคุณพ่อเดือนเนาะเพิ่นเฮ็ดอันนี้จนแล้วแม่โอ้ซื้อเครื่องเสื่อมเครื่องออกมาเรียบร้อยเฮ็ดเอาเองว่าซั่นเบิ่งนะเก่งอีหลีเครื่องเสื่อมเครื่องออก รอสักครู่นะคะ คุณแม่เพิ่นเอาควายผุนควายอยู่ผุนเพิ่นอันนั้นควายเพิ่นเอาควายไปลาม
ไปเห็นกล้วยบ่แม่ด่าทั้งนู้น
คุณเด็กควาย
โอ้ยเห็นอยู่บ่
จ้า
บ่ตาแม่เดี๋ยวไปบ่เห็นโอ้นั่นเรียนดำๆกินอยู่นี่ทางอันพวกเป็ดทางใน
ค่ะ
ตั้งแต่หุ่นตั้งแต่เกี่ยวเข่าพุ่น
ไหนอีแม่นั่งใช้นั่งหันเนาะนั่งหันละมีเก้าอี้บ่ละบัดนี้เอานี่ไปนั่งก็ได้เนาะยืนเอาก็ได้ แม่นั่งหันแม่จังได้เว้าซุ่มหนูท่า
ฮะ แม่นั่งแต่แค่บ่เจ้าคือฮะ
แม่นั่งเก้าอี้แม่กะ
นั่งเก้าอี้ติ
นั่งข้างคุณแม่
โอ้นั่งข้างพี่
แม่นนั่นละนั่งตรงอันนี้พอดีนะแม่ก็เอาเลขว่างหันนั่นละโอเค
นี่ป่ะ
พอดีแล้ว
เดี๋ยวแม่หานั่นก็ได้
บรรยากาศข้างนอกพี่น้องอากาศเย็นๆสบายสบาย
แม่น้อยทางป่าติ
เฮ็ดเฮือนเฮ็ดซ่านจนแล้วเนาะอีแม่เก่งขนาดเลยบักอึมันแม่
บ่
ว่าสิเอาไว้เอ็ดแกงก็ได้บวชก็ได้
ไอ้เลขกับฝันว่าเห็นแมวตาย
บ่
แม่ก็เลยว่าสิบ่04บ่ว่าซั่นดอก
บ่
นี่04แม่ก็มีเด้อนี่อย่าอยู่
งวดนี้บ่ค่ะ
นี่สูตรของเพิ่นแม่นหัง
อืม
ลาว
ค่ะ
ตำลาวตำลาวสักก่อนเนาะ
เอาตำเล่าก่อนจ้า
ไทยตำลาวไทยจังเอาอั่นเถาะ
ไทยเฮ็ดไป
ยังโดนอยู่บ่
บ่แม่น อ๋อจ้ะกะ
บ่ทันเฮ็ด เนาะ นี่เด้อให้เพิ่นเบิ่งกันสักก่อนเนาะ
ถ้าแม่นมีกับเอาปล่อย FC ก็ดี เพราะว่าเขาเจ้าก็
ว่าแม่ว่าท่านอันนี้
จ้ะ
เขียนตัวนี้
อ๋อจ้ะเอา
อันนี้เพิ่น
ตำเล่าพ่อสักก่อนแม่จะฟ้าวโซ่ไหลเพราะว่าให้เวลาจักหน่อย โซ่เลย FC กะ
ให้บุญธรรมมาเขียน
บ่เบิ่ง FC ก็ไปเบิดละ
ให้เพิ่นเขียนตัวใหญ่เนาะ
โอ้ไปนั่งบรรยากาศใช่ไหม
นั่งบรรยากาศนี่ละ
แม่สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า FC
สวัสดีแม่น้
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
อยนะครับโอ้
เออ
สวัสดีค่ะสวัสดีแม่น้อยแล้วก็ FC นะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
นั่งอยู่ไก่ปูตัวนี้
เอานี่ละเนาะ
ครับ อันนี้นะครับโอ้บรรยากาศคักนะ
เปลี่ยนบรรยากาศ
ครับ
คือมาคำแต่บุทางป่าถ่าอยู่
พี่น้อง อ๋อจ้ะว่าอยู่อีแม่สิรอหนู
ครับ
นี่ก็ละกล้วยแม่ก็ได้กินงมๆ
ครับ สบายเนาะครับอันนี้เนาะมองเลียง ควายเลย
เก่าแล้วละปล่อย
ครับปล่อยได้สบายเลยป่านนี้
ปล่อยนั่นน้ำมันนี่ก็ได้เนาะยามบางเทื่อเนาะ
มันอยากมาลงน้ำมันก็มาลงแล้ว
ครับ
โอ
ก็มันก็ขึ้นไปหาห่มมันก็ออกหากิน
้ จ้าแม่
เพราะว่าล้อมมาอย่างดีแล้ว <laughs>
ล้อม อันนี้ห้องไอ้ดาวเพิ่นล้อม
อันนั้นก็คืออ้อมไปเบิดแล้ว
ครับ
จ้า
มันบ่แม่
จ้า
ป้าคือสำบาย
คอกควายพ่อใหญ่ยังเสี่ยวไปไว้นอก
ครับ
อ๋อจ้า
จ้า เอาไปไว้นอก
เอาฝุ่นใส่หน้าพอดีเนาะแม่เนาะ
เออ
เขางามปานยังปีหน้านี่
แม่คือโชคดีแท้ปานนี้ก็บ่ต้องห่วงเขาผลิตผลได้หลาย
จ้า บ่ได้พักได้หยา ขี้ฝุ่นไปใส่
จ้ะ ใครเข้ามากดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะท่านผู้ชมอยู่กับแม่น้อยนะคะท่านผู้ชมเนาะ
จ้าเป็นจั่งใดน้อ
ก็
FC
ใครโชคดีบ้างอีแม่ว่าเป็นจังใดเนาะ
โชคดีบ่น้อลาวไทย
ครับ
โชคดีบ่โชคดีคอมเมนต์มาแน่เด้
ไทยก็ยังเอาหั่นเถอะเนาะ
อ จ้ะ
รัฐบาลไทยแม่บอกว่าให้รอแป๊บหนึ่งนะครับ แม่ยังมาปล่อยเอาตำลาวไปก่อนวันพุธนะครับ วันพุธที่4
จ้า
ธันวาคมนะครับ เอาไปตำลาวกันเด้อครับ เด้อ
มันแท้เนาะมาดาม
หดน้ำแต่เมื่อวานเมื่อก่อนค่าเวียกหลาย
บ่ เวียกหลายเนาะ
ไงก็บอกให้กลับก็รอวันที่9แล้วมันสิได้กลับ
หลายก็บ่ได้แบ่งซอยดอกเด้อเอาโลด <laughs> นี่หยังล่ะบัดนี้
หน่อยๆนึงดอก ถึกไปโลด
เอาไม้ผู้ใดไปเลี้ยงไว้หั่น
เอากับกูเจ้าคนออกมาจากพุ่นในพุ่น
เอิดหมองนั่งเล่นเนาะแม่
จ้า
เอาสาดมาปูนอนเว้นเล่น
พ่อใหญ่เฮ็ดอันนั้นก็เลยพุ่นไปกองไว้ในก็เลยดึงลากออกมาเว้น
ค่ะ กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะท่านผู้ชมนะคะก็เอาแม่เว้าสู่ FC ฟังแนวมื้อนี้มีตำเล่า
จ้า มื้อนี้มีตำลาวเด
เป็นจังได้
อ
เว้าตัวเลขสู่ FC ฟังแหน่
0455154532437138 เด่น0กับ4
ฟังทันบ่พี่น้อง
3ตัวก็บอกเพิ่นโลดเนาะ
จ้า
3ตัว238 845 871
สามชุดบ่แม่
จ้าให้สามชุด
จดทันบ่ท่านผู้ชมจดทันบ่อีแม่
เดี๋ยวคอยเบิ่งนะครับสำหรับตัวเลข
หัวใจวัยรุ่นเด้อสิบอกให้
<laughs> แม่อ่านเร็วเลย
ไหลปั๊บปั๊บเลยเด้ <laughs>
<laughs>
เว้าไปไหลไปน้ำเลยเนาะแม่
จ้า
มันเป็นต้นตำรับของคุณแม่น้อยนะครับเดี๋ยวจะให้ดูนะครับ
จ้า
นี่ต้นตำรับ
เดี๋ยวแอดมินจะ
วันพุธ
ลอกให้นะครับ เดี๋ยวจะลอกคัดลอกตัวเลขให้นะครับ
ตัวเลขนะคะก็จะมีต้นตำรับนะคะพี่น้องอยากเบิ่งว่าต้นตำรับมา
ครับต้นตำรับ FC เบิ่งก่อนเนาะแม่เนาะ
บุญธรรมมี
อ่า
เดี๋ยวจะลอกให้นะครับเอาตัวใหญ่ๆเด่นๆ
ต้นตำรับ
<laughs> เนาะแม่
ดอกเตยใหญ่ให้เพิ่นด้วย
ครับ ช่างมันเนาะแม่เนาะ
ต้นตำรับประสันพี่น้อง
จ้า
อ่ะทางนี้กับเบิ่งต้นตำรับนำ
ต้นตำรับ
1 2 3 4 5อ่ะ
มาพี่
นี่นะ เบิ่งเลย
วันนี้วันพุธ วันที่4 แม่
สมุร้านก็ซื้อให้ไหมแล้วล่ะบัดนี้
เด่น4เด่น0กับ4ว่ะแม่
จ้า
0กับ4นะครับตัวเด่นนะครับสำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับ
อันนี้หัวของรัฐบาลไทย
ครับ
จ้าแม่
แต่ว่าเขียนแล้วล่ะหากว่าท่านจับจังเอา
สำหรับ ครับ ใจเย็นๆนะแม่เนาะ
นี่ เบิ่งไว้
รอพี่น้องรอ
จับแล้ว <laughs> รัฐบาลไทยจับแล้วจังเอาเด้อ FC
จ้า
รัฐบาลให้คุณของคุณแม่นะครับ เข้ามา2งวดติดนะครับเด้อผู้ใดได้ติดตามนะครับงวดที่แล้วได้1221นะครับงวดนี้ได้61ตรงๆนะครับ
จ้า จ้า
61นะคะตรงๆอาจจะไม่ใช่ตัวบงนะคะแต่ก็เข้าตรงๆนะคะท่านผู้ชมเนาะ
<laughs> จ้า
สำหรับแนวทางตำราวของคุณแม่น้อยวันพุธนะครับแม่น้อยให้มา8ชุดเหมือนเดิมนะครับ
สร้างใหญ่มาแล้ว
สำหรับตัวเน้นของแม่น้อยจะมี 0 4 1 5 4 5 7 1 และ 38 แม่น้อยจะวงกลมให้5ชุดนะครับตัวการห้ามตัดทิ้งนะครับ 55 32 และ 43 นะครับ
งวดที่แล้วนี่เขาตัวร่องเนาะแม่เนาะ
จ้า
61แต่ว่ามันเข้าตรงๆได้พี่น้องนะคะแม่น้อยจะให้ตัวที่วงไว้ก็คือมีแค่5ตัวนะคะบางคนก็อาจจะว่าหลายถ้าพี่น้องว่ามันหลายก็ให้ตัดเอาแต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับดวงของเฮาได้บาทนี่กันเฮาตัด ถามว่าแม่น้อยมักตัวใดมักเบิดจุดตัวแล้ววะ <laughs> มักเบิดบ่แม่
<laughs> มักหมดอยู่
<laughs> หมายความว่าบ่อยากให้ FC พลาดเนาะ
เพีย แม่นอยู่เพียเพิ่นไปออกตัวบ่วงเนาะ
ค่ะ
อ่ะรอแป๊บหนึ่งเด้อครับเด้อ คุยกับคุณแม่น้อยทาก่อน
เออ
ผู้ใดโชคดีมีโชคลาภก็ทักทายมาได้นะครับ
<laughs>
หาแม่น้อยได้นะครับ
มีใครได้ดูหรือเปล่าคะในงวดที่ผ่านมา งวดที่ผ่านมาเขาลงตัวเลขไปหลายรอบอยู่เด้
จ้ะ
เนาะรัฐบาลไทยเอาไป
อืม
ว่ามันสองรอบเพิ่นบ่ลงให้ FC เบิ่งมาเอาตามลาวก็ให้เบิ่งอีกเด้แม่นบ่แม่นะคะ
แม่นอยู่ หลายหลายครั้งอยู่เด้ล่ะ
น่าจะ3ครั้งถ้าจำบ่ผิดนะคะ
จ้า แม่นอยู่
แต่ว่าบางคนก็อาจจะบ่เห็นเนาะค่ะ
จ้า
บางคนก็อาจจะไม่เห็นนะคะ
บางคนก็เห็นว่าบ่ได้ซื้อก็มี
ค่ะ เห็นแต่ไม่ได้ซื้อวัติ
จ้า
ถือยังเราบ่มีโชคนะแม่เนาะ
จ้า
สำหรับงวดนี้นะคะ
ซื้ออยู่
ถามว่ามักตัวใดเนาะบาดนี้
อือฮึ
ถามอีแม่
อือฮึ
มักตัวใดแม่
โอ้ยมักสุดตัวนะ FC เอ้ย
บ่
เห็นจิตอันนี้ตัวหนึงไปยัดไปเอา
ครับ
แสดงว่าให้เอาเบิดติ
ทิมบ่ได้เด้อเนาะครับเนาะ
ลอง เอามาสุดตัวละมา FC มักตัวใดก็เรียกซื้อเอาก็ได้
มีทั้งหมดคือ8ตัวนะ8คู่8คู่นี่ถามว่ามักตัวใด
จ้า ถือว่าดวงอยู่เด้ออันนี้
ค่ะ
รู้จักแล้ว
ดวงจะได้แม่
ไป
มันเป็นยังไงอ่ะ
มันบ่เห็นว่าอีดาวมัน16 61มันเอา100คูณ100มันยังบ่เอาเนาะ
เอาแล้วยังถอยกลับอยู่วะติ
แม่นผู้อยู่นำดวงคักอีหลีเดะ
เมื่อนั้นแม่ก็ทวงว่าคันรถขึ้นมาจอดนี่มันจะออกทะเบียนรถ
เออ แม่ก็ว่าอยู่บ่มาคือถือกับสูตรของแม่แท้วะ
ออกของบุญธรรมนั่น ป้า
อีดาวก็ว่าแม่เลขเจ้าคือกลับกัน16 61นั่นล่ะเบิ่งเอาว่าซั่นดอกแม่ว่า
ค่ะ
กลับกันมักจะเข้าเด้อ
ผู้ใดบ่โชคดีก็ถือว่ายังบ่มีโชค
รัฐบาล
<laughs> อ่ะ รอติดตามนะครับ
ไทยก็เป็นกลับกันเด้องวดนี้
ค่ะ
ครับ
ข้างล่างคือเก่าแต่ก่อนก็ข้างล่างงวดนี้ก็กลับกัน
สำหรับตัวเน้นของคุณแม่นะครับสังเกตดีๆนะครับ จะวงกลมสีแดงนะครับ5ชุดนะครับ3ตัวจะวงกลมให้ทั้ง3ชุดนะครับ
เดี๋ยวรอดูตัวเลขนะคะ แอดมินเพอร์ซิโซหายแป๊บหนึ่งเด้อพี่น้อง
อ่ะเรียบร้อยนะครับ FC เป็นรอคอยแล้วแม่
จ้า
<laughs>
ค่ะขอแคปหน้าจอหน่อยอ๋อได้แล้วค่ะเมื่อกี้พอดีแอดมินเขียนนะคะเดี๋ยวเอาให้ท่านผู้ชมนะคะได้แคปหน้าจอกันอีกครั้งหนึ่งเนาะ
ตำราววันที่4นะครับเดือน4ธันวานะครับวันพุธที่4ธันวาคม2567นะครับตำราวเดือนใหม่นะครับ <laughs> เดือนธันวานะครับก่อนปีใหม่ก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะแม่เนาะ
ธันวา จ้าเล่าปีใหม่
ครับ
ว่าจะได้ก็แม่
ลาวปีใหม่ให้เขา
เล่าสุดนี้ให้เอ็ดจะได้แม่ให้ได้จังใดให้ได้ไปเที่ยวบ่
ให้ FC เขา ให้ได้ ให้ได้ไปเที่ยว <laughs> ฟังลาวฟังโขงติ
เที่ยวเล่าวฟังโขงเด้อพี่น้องเด้อ
จ้า
ผู้ใดอยู่ทางไกลก็ให้มีค่ารถกลับมาบ้านเด้อปีใหม่แม่ว่า
จ้า
<laughs> สำหรับแนวทาง 3 ตัวนะครับ จะมี 3 ชุดนะครับ 2 3 8 8 4 5 และ 8 7 1 นะครับ มี 3 ชุดนะครับ
อันนี้จะเป็นของวันที่4นะคะ คุณหมอลำกิษณา
วันที่ 4 นะครับ วันที่ผมเขียนไว้ด้านบนนะครับ
มันไม่ใช่วันนี้นะคะ คือวันที่4นะคะ เพราะว่าเพิ่นว่าลาวบ่มีไง พอดีว่าเข้าใจอยู่ว่ามันลาวบ่มีนะคะ
ครับ
วันจันทร์แต่ว่าเราจะไปที่วันพุธ
ครับ
นะคะ
สี่วันพุธติ
มาตามให้ FC ก่อนนะครับ
เป็นวันพุธ
เพื่อจะ ได้ดูกันในหลายรอบนะครับ สำหรับตัวเลขแนวทางตำราวของคุณแม่น้อยนะครับ วันพุธที่ 4 ธันวาคมเด้อครับเด้อ
พอแล้วแม่
2567 นะครับ สำหรับคนทุนน้อยนะครับ แม่น้อยวงกลมให้สีแดงๆ 0415 7145 และ 38 นะครับ ตัวกันห้ามตัดทิ้ง 3255 และ 43 นะครับ สำหรับแนวทาง 3 ตัวกับพิจารณาด้วยครับเด้อแม่น้อยเพิ่นให้3ชุดนะครับ 2 3 8 8 4 5 และ 871 นะครับ เป็นแนวทางตำราวของคุณแม่น้อยนะครับ
ค่ะ อันนี้ก็เป็นตำเล่าวเนาะแม่เอาลงเลยจ้ะ บัดนี้ก็คือแม่บอก FC นะจ้ะเมื่อใดแม่จะปล่อยไทยจ้ะแม่
ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ
ปล่อยไทยบ่
ผู้ใดเข้ามารับชมในคลิปนี้ก็ขอโชคดีมีโชคลาภ
ค่ะ
วันที่
รัฐบาลไทยแม่สิปล่อยเมื่อใดจ้ะ
นะครับเด้อ สำหรับแนวทางตำลาววันที่
เมื่อนี้วันที่
วัน ที่ 10วันที่หยังไปจั่งซี้เป็นหยัง
นะครับ
ค่ะ วันที่ 2
ขอให้โชคดีมีโชคลาภกับตัวเลข
ค่ะ
ปล่อยไว้เลยเถาะ
แนวทางของคุณแม่น้อยนะครับ
<laughs>
ขอให้โชคๆมันๆนะครับเด้อ
แม่ก็ปล่อยไปแล้วแต่แม่แล้วคันปล่อยก่อน
สวัสดีครับ
ปล่อย
เฮาก็สิบ่ได้ลอกเลขเขาเด้เขาเจ้าก็จังสิบ่ว่า
บ่ แม่ก็อยู่ในสูตรนี่แหล้วบ่ไปเอาของไผเดะ
เอาคันเข้าใจอยู่แต่ว่าคันมีก็คือปล่อย
<laughs> บอก FC โลดแม่น้อยบ่เอาของไผ
ถ้ามี ก็ปล่อยโลดแม่
เออ
เพราะว่าเขาเจ้าสิได้ไปหาซื้อไว้แต่ว่าเฮาก็ไล่ไปเรื่อยๆแต่ว่าเอาตามที่แม่สะดวกหั่นล่ะวะหนูก็เว้าให้ฟังซื่อ
มีอยู่ จั่งเอาเนาะ เออ อา จ้ะ
เดี๋ยวรอดูว่า FC จะคอมเมนต์มาว่ายังไงเนาะ
จ้ะ
เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง
FC ว่าเอาไทยกับแม่น้อยก็
ค่ะ
จั่งมา
โอ้ได้
อ้อ
ข้าฉันก็เอาตามนั่นซะก่อน
แม่นอยู่
อ่ะคอมเมนต์มาในเด้อพี่น้องว่าตำไทยนี่จะเอาไปตอนใดมือใดอยากได้มือใดแม่น้อยเพิ่นก็คำนวณให้มือใดก็ได้เพิ่นว่า
<laughs> อืม
แต่ว่าก็เพิ่นก็ย่านว่าอันลืม
อืม
เนาะแม่เนาะ
เบิ่งจ้า แม่บ่ไปเอานำไผดอก ไปเอานำผู้อื่นแม่บ่เคยได้
<laughs>
แต่ซื้อนำผู้อื่นแม่ก็บ่ได้จักเที่ยนอกจากของเจ้าของ
สรุปแล้วก็คือเอาแต่ของเจ้าของเท่านั้น
เอาแต่ของเจ้าของ
ค่ะ
เลขนี่ก็เอาแต่ของเจ้าของบ่ไปเอานำไผแม่นว่าหลายๆในโทรศัพท์แม่ก็บ่สนใจ <laughs>
ค่ะ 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 อ่ะโอเคข้าสั้นกะ
แม่อย่า สู้อย่าไปเบิ่งไหนทางอื่นแม่ว่าเบิ่งเอาของกูนั่นแม่ว่า
ค่ะ
คันสู้อยากได้มันน่ะบ่สนใจ มันไปเบิ่งทางอื่นพู้น
ค่ะ เอาพี่น้องข้าสั้นนะคะ
พ่อ
พี่น้องก็คือพิมพ์มานะคะ ว่าอยากได้ไปเลยหรือเปล่าหรือยังไงนะคะ แต่ว่าวันนี้ไม่ได้นะ ต้องเป็นวันต่อไปนะคะ
<laughs>
สำหรับคลิปนี้นะคะ วันนี้ไม่มีลาวนะคะ ที่ขึ้นให้ดูเมื่อกี้จะเป็นของวันที่4เด้อพี่น้องเด้อนะคะ
สี่วันพุธ
ค่ะ เอาสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ ผู้ใดอยาก คอมเมนต์หยังมานะคะ แสดงความคิดเห็นกับใต้คลิปวิดีโอเด้อผู้ใดอยากซื้อสินค้านะคะ มันจะมีไอ้ตะกร้าอยู่กดเข้าไปเบิ่งเด้อพี่น้อง พอดีว่ามีตะกร้าอยู่นะคะ เข้าไปดูนะคะ ว่ามีสินค้าจะเป็นพวกทิชชู่ขากล้องหรืออะไรอย่างเงี้ย เข้าไปดูได้เลือกชมสินค้าได้นะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านทุก
แม่ขอบคุณนะแม่
จ้า
ไลค์ทุก
ครับ
บัดดีจ้า FC ก็ได้ก็ได้ฟังเด้อ
แชร์แม่ขอบคุณค่ะ
มือแต่นอแม่เนาะ
43
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ